ถ้าพูดถึงนักเรียนที่มาขอคำปรึกษากับเซนเซแล้ว ก็เกือบทุกคนแหละที่หลังจากได้รับคำปรึกษาไปแล้วจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น แต่มันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่อย่างน้อยก็คนหนึ่งแหละที่ไม่ใช่คนแบบนั้น ซึ่งก็คืออาซึมะโทคิ ส่วนสาเหตุนั้นเดิมทีก็ไม่ใช่มาจากตัวเธอ และจะบอกว่ามาจากเซนเซทั้งหมดก็ไม่ใช่ด้วยเช่นกัน นั่นก็เพราะน้องโทคิมักจะมาในช่วงเวลาที่เซนเซไม่ค่อยมีงานที่สามารถไหว้วานให้เธอทำได้ และหากไม่ออกคำสั่งใดๆกับเธอเลย จะกลายเป็นว่าเจ้าตัวจะยืนมองเซนเซอยู่ข้างหลังตลอดนั่นแหละ บางทีแล้วนั้นหากคุณหันกลับไปมองหน้าเธอก็จะพบคำว่าสั่งงานหนูหน่อยอยู่บนหน้าผากของเจ้าตัวก็ได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาและตัดปัญหาไม่ให้เจ้าตัวมาส่งออร่ากดดันนั้น เซนเซจึงได้บอกกับเจ้าตัวว่าในระหว่างที่ไม่ได้ทำอะไรก็พักที่นี่ได้ตามสะดวกเลยนะ แรกๆเจ้าตัวก็ทำตัวไม่ถูกหรอกทว่าหลังจากที่เจ้าตัวเริ่มพักผ่อนในชาเล่หลังๆมาเจ้าตัวก็เริ่มพักผ่อนเหมือนห้องส่วนตัวของเธอไปแล้ว แน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นเป็นคนแรกที่เสียผู้เสียคนจากฝีมือของเซนเซ แต่เรื่องราวมันจะไม่เป็นแบบนั้นเลย หากน้องโทคิเจียดเวลาที่แสนสำคัญของเธอไปเข้าเรียนบ้าง